เปิดพี่น้องเห็ดตะไคร้ ดอกใหญ่คัก เห็ดเขาไข่ดอกนี่พี่น้อง อุ้ยแต่ว่าเพิ่นมีถากปล่อยให้พี่ทากินก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันหากินยากพี่น้อง เอาให้เพิ่นซะเนาะป่ากับน้องนีน่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มากันสองคนแม่ลูกค่ะคุณพ่อขี้คร้านว่าซั่นว่า เฮาก็มากันสองคนค่ะฝั่งฝรั่งเศสพี่น้องจ้ะไปมานำหามีดทั้งมาเก็บบักเกาลักพี่น้องหาเอาแต่เม็ดใหญ่มันค่ะ แต่ดำก็จะขึ้นอยู่ได้พี่น้องเบิ่ง ฝนตกบ่เซาบ่แง่ก็ได้ ค่ะ มาพี่อีกพี่น้อง นี่ ขึ้นมาให้เก็บคือเก่าบรรยากาศป่าเฮาพี่น้องก็ประมาณนี้ค่ะ ลูกข่อยก็นอนเล่นหาแม่คือเก่า อยู่ฝั่งฝรั่งเศสเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฝนตกพื้นก็เปียกเบิดพี่น้องใบไม้ก็หนาจักสิแนมเห็นเม็ดเกาลักบ่เนาะ เคลียร์เอาพี่น้อง มื้อนี้สิบ่เอามีดออกมาตัด <laughs> ย้านมีดเสีย <laughs> แค่ไปตัดเอาอยู่บ้านพี่น้อง <laughs> เพิ่นน่ะออกไปพุ่น ดอกเห็ดเด้นี่พี่น้องดอกใหญ่แล้วค่ะ งามพี่น้อง นี่ดอกน้อยมันก็กำลังสิขึ้นก็มี ค่ะ ใต้ใบไม้ส่วนมากพี่น้องนี่ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ฝนตกคักหลายพี่น้อง ใต้ห่มมะเกาลักคือเก่านี่แหละ เบิ่งในเห็ด งามอยู่ค่ะ ลูกข่อยเล่นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> หาแม่มา มา หาแม่มาลูกมา จับอย่างเนาะ ใบไม้โลน <laughs> พี่น้อง เฮ็ดแต่ดำกะ หนาวปานใดกะสู้ความหนาวออกมาให้เขาเก็บ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ มา นี่อีกยมหนึงพี่น้อง หนาวบ่ปานใดบ่ว่าหนาวเนาะ เราก็อยากออก ข่อยก็อยากเก็บ เอาออกมาข่อยสิเก็บเจ้า พุ่นน่ะพี่น้อง กลุ่มนี้ เปียกๆน้ำนิดจักหน่อย เอาเหี่ยมือข่อยล่ะ โอ้เก็บเห็ดกันเลยก็ได้ นี่ค่ะพี่น้อง ถือฝนพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ แม่นอยู่โอ้ ฝนเล่นงานเพิ่น เปียกเบิดนี่กำลังขึ้นใหม่ก็มีค่ะ หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเปียกเห็ดเปียกฝนด้วยนี่ <laughs> เห็ดกระด้างพี่น้อง กระด้างฝรั่ง ขึ้นน้ำต้นใหม่จังซี่ค่ะ พี่น้องในป่าฝนตกแห้งพายุเข้าจังไหนลม เห็นบ่ค่ะต้นไม้กิ่งไม้หล่น ขวางทางเต็มไปเบิด มื้อนี้มาดามแจ๋วกับน้องนีน่าก็ขวมมาป่าฝั่งฝรั่งเศสจักสิเห็นหยังแน่ดอกพี่น้อง อาจสิบ่มีอีหยังดอกเนาะเพราะว่ามันเบิ่งบรรยากาศพี่น้องถ้าเบิ่งบรรยากาศนำกันเห็ดก็มีอยู่แต่ว่ามันเปียกพี่น้องเห็ดอันแต่ดำมันเปียกมันก็บ่เป็นตาเก็บเนาะปลาเกาลักก็แนมบ่เห็นแล้วพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใต้พื้นค่ะเอาย่างเบิ่งบรรยากาศนำกันหั่นล่ะพี่น้องจ้าเก็บปลาเกาลักมือเปียกๆนี่แม่ดอกมันหนาวพี่น้องมันหนาวมันก็เลยเป็นแบบนี้เห็ดกระสู่ชีวิตคักพี่น้องเบิ่งขึ้นเต็มป่าจักมันเห็ดหยังดอกป่าหน้านี่ก็งามงามพี่น้องแต่ว่าปัญหาของมาดามแจ๋วก็คือเห็ดมันเปียกพี่น้องว่าสิพาไปเก็บเห็ดแต่ดำก็พอหลายอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นแนวใดก็มันคือมันเปียกอะเปียกก็บ่เป็นตาเก็บนะพี่น้องเลยพาน้องนีน่าออกมาย่างเลาะมาแม่ลงมาพี่ลูกมาโอ้ยพี่น้องจ้ะเก็บเห็ดก็บ่เป็นตาปานใดมื้อนี้เพราะว่ามันเปียกน้ำพี่น้องหลายอยู่เด้ค่ะขึ้นมาหลายอยู่พี่นะแต่ว่าหนึ่งเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้สองเพิ่นเปียกน้ำมันถ่ายยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บหมากเกาลักพี่น้องโอ้ยในนี่แฟบไปสองในโอ้ยเปิดเบิ่งพี่น้องอันใดเอาได้เฮาก็เอาเพราะว่าเพิ่นโลนมาหลายมื้อแล้วฝนตกเข้าป่าบ่ได้พี่น้องนี่นะต้องเอาหมอคุณจะส่งปลากันสัตว์ตุสันนะมาลูกมาพี่น้อง <laughs> ลูกข่อยก็แล่นต่อเลยต่อเลยลงไปพุ่นมื้อนี้ก็ถือว่ามาชมความงามของป่าแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่ามันเก็บเห็ดยากพี่น้องมื้อนี้เก็บเห็ดยากยากเพราะว่ามันเปียกค่ะพี่น้องก็เลยสิบ่ได้เก็บละเกาลักก็แนมบ่ค่อยเห็นปานใดเอาความงามของป่ามาฝากกันแล้วกันพี่น้องมื้อนี้